ก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เรามีอุปกรณ์ Survival ขนาด L ครับ ที่เราจะมารีวิว ตัวนี้ราคาก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาท เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่ามันจะคุ้มค่ากับราคาหรือเปล่าครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสั่งซื้อก็กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ทั้ง Shopee และ Lazada Line หรือเพจ Fullframe Outdoor แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับผม ก็วันนี้เราไปดูกันเลยครับ ตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้แกะดูนะ เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันว่ามันจะมีอะไรอยู่ข้างใน มันจะคุ้มค่ากับที่เรารอคอยหรือเปล่า โอเคครับ ไปดูกันเลย กล่องก็มาในกล่องพลาสติกครับ แต่ใหญ่ขึ้นกว่าตัวไซส์ S กับ M หน่อย ตัวนี้มีอะไรบ้าง เปิดมาอันแรกครับผม ตัวนี้เป็นอะไร Emergency Blanket เอ่อ Emergency Blanket ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบคูณสองร้อยสิบ เซน สองเมตรสิบคูณหนึ่งร้อยสามสิบ ครับ ผ้าห่มคลุมตัว จะเป็นผ้าห่มคลุมตัวที่ที่เราเห็นกันนะครับ ที่ก็ใช้คุมควบคุมอุณหภูมิของร่างกายเวลาร่างกายเสียเสียเขาเรียกเสียอะไร เสียอุณหภูมิ เหมือนที่ที่เด็กติดถ้ำครับ เขาจะเอาตัวนี้ไปให้คุมก่อนเนาะเพื่อเพื่อปรับอุณหภูมิของร่างกาย ไม่ให้มันสูญเสียอุณหภูมิอะไรประมาณนั้นนะ ถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยด้วย ตัวนี้ก็เป็นตัวห้อยขวดน้ำครับ เหมือนตัวคลิปที่แล้ว นี้เอาไว้ห้อยขวดน้ำพร้อมกับติดกระเป๋าได้โอเค ชิ้นที่สอง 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 ตัวนี้ชิ้นที่สามก็จะเป็นตัวร้อย ตัวเนี้ยใส่ข้อมือ แล้วก็มีเข็มทิศแบบนี้ อ่าโอเคชิ้นที่สี่ก็เป็นสลิงครับ สลิงที่ใช้ตัดต้นไม้ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะมันเป็นสไตล์ไหน โอเค อืม ตัวนี้มีเหยื่อปลอมมาให้เลยเพื่อนๆนี่มันเป็นชุด Survival โดยแท้จริงเลยนะเนี่ย มีเหยื่อปลอมมาให้สองตัว มีเบ็ดสองดวง แล้วก็มีเส้นเอ็นมาให้ อ่า ตัวนี้เผื่อท่านใดลงป่านะครับ ก็ไม่อดตายแล้วแหละ สามารถหาเหยื่อได้ หาหาปลากินได้ตามลำธาร โอเค ตัวนี้คุ้นๆครับ มันเป็นคันเบ็ดหรือเปล่า ไม่ ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมลองหาข้อมูลเดี๋ยวผมขึ้นรูปมาให้นะเพื่อนๆนะ ตัวนี้ไฟฉายขาดไม่ได้ครับ ต้องมีทุกกล่อง แท่งแมกนีเซียมก็ขาดไม่ได้ครับ เวลาไปติดอยู่ในป่าเนี่ยต้องมีไฟจุดไฟเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญนะ ตัวมีด ตัวมีด มีดพับ อ่า มีดพับเหมือนไซส์ M เหมือนคลิปที่แล้วครับ โอเค ตัวเดียวกันเลย มีฟันเลื่อย เลื่อยไม้แล้วก็มีคมมีด โอเค มีดพับตัวนี้คุ้มค่านะเนี่ย ผม ผมว่าโอเคเลยตัวเนี้ย นกหวีด นกหวีดมีทุกกล่องครับ อ่า นกหวีดมีทุกกล่อง ตัว carabiner carabiner ตัวนี้มันก็มีประโยชน์หลากหลายครับเพื่อน carabiner not for climbing ใช้ปีนเขาไม่ได้นะครับตัวนี้ อาจจะเอาไว้เกี่ยวกับกระเป๋าเกี่ยวกับอะไรเกลือสารพัดประโยชน์ เขาให้มาสองตัว carabiner สองตัว carabiner สองตัว ตัวนี้เป็นอะไร ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตัวจุดไฟหรือเปล่านะเพื่อนๆเนาะถ้าเพื่อนๆพอจะทราบเม้นบอกผมด้วยมันคืออะไร ปากกา ปากกามี มีทุกทุกรุ่นครับ ปากกา ตัวนี้เป็นช้อนส้อมในตัวเดียวกัน ตัวนี้เก๋อ่าตัวนี้เก๋นะเพื่อนๆขอดูกันอ๋อ เป็นช้อนได้ครับ ด้านนี้เป็นส้อม ตัวเดียวจบมีที่เปิดขวดด้วยตรงนี้ป๊อก เปิดขวดได้ ตรงนี้นะเปิดกระป๋องได้ เปิดกระป๋องได้ แล้วก็เจาะรูไว้เผื่อใช้งานอย่างอื่นเนาะอืมตัวนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับเป็นมีทุกกล่องไอ้ตัวเนี้ย แต่เหมือนไซส์ M จะดูดีกว่านี้นะ ตัวนี้มันเล็ก ไซส์ M เหมือนจะใหญ่กว่า แต่ตัวนี้ของเยอะ ก็ชุดนี้ห้าร้อยห้าสิบ รวมส่ง ถ้าซื้อผ่านทาง ไลน์ หรือทางเพจนะครับ ส่วนท่านใดจะซื้อใน Lazada ก็อยู่ราวๆจะถูกกว่านี้นิดนึง ผมตั้งราคาไว้ถูกกว่านี้นิดหน่อยครับ แต่ว่าท่านก็จะเสียค่าส่งเพิ่มไปอีกเนาะ โอเค ได้กี่อย่างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบห้าชิ้นครับ สิบห้าแบบ โอเค ผมคิดว่าคุ้มค่าอยู่นะตัวนี้ ห้าร้อยห้าสิบบาท ท่านใดสนใจก็ สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้อีกเช่นเคยเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Fullframe Outdoor เลยครับ คลิปหน้าผมจะมี ชุดใหญ่ จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูอีก ก็อย่าลืมกดติดตามชมกันนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ